<laughs> กงพัวคือใครยังไม่รู้เอาแสงหาย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนแบบเดินทางไปเล่งเน่ยยี่ก่อนนะคะ ในรอบปีมันจะมีปีครบรอบของอากงกับอาพัวที่แบบว่าเด็กๆทุกคนที่ฝากเป็นลูกอากงกับอาพัวจะต้องมาไหว้เหมือนแบบเป็นการเคารพ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับเอมในช่อง Aimmerosechannel นะคือวันนี้มันจะเป็น vlog Onedaywithme นั่นเองนะคะคือวันนี้เอมมีภารกิจที่จะต้องพาน้องแบมลูกสาวคนสวย ไปไหว้อากงพัว กงพัวคือใครคะลูก <laughs> กงพัวคือใครยังไม่รู้เอาแสงหาย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนแบบเดินทางไปเล่งเน่ยยี่ก่อนนะคะ วันนี้คือไปกับครอบครัวนะ ไปกับแม่นะ แล้วก็ไปกับน้องแบมนะคะ วันนี้จะเป็นภารกิจ Onedaywithme ก็คือเป็น vlog นั่นเองนะคะ วันนี้จะพาไปดูกันว่าทำไมครอบครัวเอมถึงจะต้องพาน้องแบมไปไหว้กงพัว โอเคทุกคนตอนนี้สถานีแรกเรามากันที่พาต้าปิ่นเกล้านะคะตอนนี้ก็จะมาต่อรถไปอีกสายหนึ่งเพื่อจะเข้าไปถึง วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่นั่นเองค่ะตอนนี้มาพักเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อน รถตู้คันเมื่อกี้ที่นั่งมานะบอกตรงตั้งแต่เกิดมานะเอ็มยังไม่เคยแม่งนั่งรถแล้วเมารถเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นั่งรถแล้วเมาแล้วแม่งแบบ ขับรถได้เตี้ยมาก กระชากตลอดเวคือถ้าไม่ลงก่อนนะอีกนิดนึงคือจะอ้วกแตกแล้ว ดีที่ลงก่อนไม่งั้นเต็มรถบอกเลย เดี๋ยวพักเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อกันค่ะ ขึ้นรถเมล์ต่อที่2เรียบร้อยสาย35ตื่นเต้นไหมบ้าง ตื่นเต้น <laughs> แม่ก็ตื่นเต้นค่ะ ทุกคนตอนนี้ลงมาจากรถเมล์เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังกันว่าทำไมน้องแบมนะคะครอบครัวเอ็มถึงจะต้องเอาน้องแบมมาฝากไว้เป็น ลูกของอากงผัวเพื่อให้แบบกงผัวดูแลนะเดิมทีอะตั้งแต่เกิดมาในปฏิทินจีนอะที่บ้านเอ็มอะจะเป็นคนไทยที่มีเชื้อสายจีนใช่ไหมเขาก็จะดึงปฏิทินจีนอะ แบบฉีกอะเอาไว้คู่กับ ใบสูติบัตรใบเกิดของเด็กทุกคนของลูกหลานทุกคนในบ้านอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ดึงปฏิทินจีนของน้องแบมออกมา ปรากฏว่า พวกอาอีกับอาม่าอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้ซินแสที่วัดเล่งเน่ยยี่ดู ปรากฏว่าน้องแบมอ่ะ เขามีธนูติดมาในวันเดือนปีเกิดของเขาด้วย แล้วทีเนี้ยซินแสคนนั้นอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกธนูลูกศรอ่ะศรของธนูดีหรือไม่ดีอะไรอย่างงี้ไงเขาก็เลยให้แก้เคล็ดด้วยการ เอาน้องแบมมาฝากเป็นลูกกงผัวเพื่อให้กงผัวดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้ท่านอ่ะช่วยคุ้มครองให้แบมแบบ มีแต่แบบสิ่งดีๆแคล้วคลาดต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งกฎของที่นี่ก็คือในการฝากลูกไว้ คือห้ามตี ใดๆจะผิดยังไงก็คือห้ามตีแต่คือสำหรับเอมอะเอมขอกงพัวว่าให้แบบตีได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบว่าถ้าเกิดน้องเขาผิดจะได้เป็นการอบรมสั่งสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่า มันดีขึ้นไม่ใช่แบบว่า ไม่ตีเลยไม่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งตั้งแต่ที่ฝากน้องแบมไว้กับกงผัวมาน้องแบมก็ไม่เคยเป็นเด็กไม่ดีนะเป็นเด็กดีมาตลอดแล้วก็ไม่เคยโดนตีไม่เคยโดนอะไรอย่างนี้เลยนะคะก็คือแบบเป็น อะไรที่แปลกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เมื่อเช้าจะได้ตอนแรกอะน้องแบมอะเขาจะไปโรงเรียนใช่ป่ะแต่อยู่ๆเขาก็มีอาการปวดหัวขึ้นมา แล้วก็ไปโรงเรียนไม่ได้นะคะทีนี้เอ็มก็เลยให้พูดว่าโอเคค่ะวันนี้หนูจะไม่ไปโรงเรียนนะคะหนูจะไปไหว้กงผัวกับแม่ปรากฏ15 นาทีต่อมานางหาย ทุกคนวันนี้เป็นวันไหว้อากงผัวด้วยนะแล้วคือเอ็มอาจจะไม่ได้ถ่าย vlog ทั้งหมดที่ไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบถ่ายเป็นแบบช็อตเป็นช็อตถ้าทำได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีการห้ามไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะแบบว่า insert เป็นภาพตอนไหว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะ กินกิน
อืม
อันนี้คือเขาแจกเหรออี
ใช่ ก็แกะ
อืม
ไปตักไปเติมเด็กเขาเติมได้
เอาละ
ไอ้อีกลัวหวาน เลยเติมไม่เอาหวานเพราะว่ามันจะหอมถั่วไง
ปังโกะเขาก็ให้เหรอ
เออ แม่มึงไปคอยอยู่นะ
<laughs>
เออแม่มึงอะไอ้อีพามาทีไรนะมันชอบใจเลยไปกินอย่างเงี้ยมันเลย
ต้องขึ้นไปชั้น
แล้วมันเดินเก่งด้วยไม่ใช่มันเดินเก่งด้วย
ของฟรี ของฟรีนะปื้ม
เออมาแล้วก็ต้องขอ
อ๋อหนูนึกว่า
เออ
เงินทองฟูฟ่องนะอืม
อืม
ปลาต้องโกเขาขึ้นมาร้อนร้อนน่ะ
อืม
เออร้อน
ปลาต้องโกเขาขึ้นมาร้อนร้อนน่ะ
อืม
น้องแบบ
โอ้ย
ร้อน
ก็ขึ้นมาใหม่
อืม
เอาอีกไหม
จืดใช่
เอาอีกไหมพอแล้ว
ก็ไปใส่น้ำตาลเลยมีน้ำตาลให้ใส่
ไปสิไป
พอแล้ว
เออไปใส่ไอ้กลัวหวานไอ้ใส่นิดเดียว
กลัวอ้วน
เอ้ย
<laughs> แต่กินกับปลาท่องโกแต่กู จะช่วยได้ไหมเนี่ย
เออ
หืม อีแล้วตอนนี้ถ้าสมมติน้องแบมมาไหว้อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งน้องแบมต้องมาไหว้เมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้น้องแบมถ้าจะนับข้างจีนกันน้องแบมก็ครบ15ใช่ป่ะ
ไม่ต้องละ ใช่จับหนูก็พอละ
จับงงอ่ะ
แล้วหนูจำไว้นะก่อนศาสตร์จีน8 วันนะอย่าอีดำปืนกูนะ
อีดำปืนใครวะ
อีปีหมู
อ๋อน้องไบร์ทอืม
อีดำปืนอ่ะ มันตอนนี้มันปีหมูใช่ไหม
อืม
ปีหมูมัน13 14แล้วนะ
อืม
มันต่างกันปีเดียวปีหน้านะ
ปีหน้า มันปีหน้า
อืม
แล้วก็อีตาหวานกูอีตาหวานกูอีกหลายปี
อืม โอเคทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจการไหว้อากงแล้วก็อาปัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งวันปีนี้มันเป็นปีครบรอบนั่นเองนะคะในรอบปีมันจะมีปีครบรอบของอากงกับอาปัวที่แบบว่าเด็กๆทุกคนที่ฝากเป็นลูกอากงกับอาปัวจะต้องมาไหว้เหมือนแบบเป็นการเคารพในแบบหนึ่งรอบปีอะไรอย่างนี้นะคะก็คือช่วงวันที่19แล้วก็25วันนี้วันที่25เป็นวันสุดท้ายที่เอมได้มาในวันนี้นะคะพาน้องแบมมา ไหว้แล้วก็รู้สึกสบายใจตอนนี้น้องแบมถ้านับครั้งจริงก็คือเท่ากับว่าอายุ15ใช่ป่ะแล้วทีนี้หม่าม้าบอกว่าต้องมาอีกทีนึงก็คือประมาณอายุ19
เข้ามาอย่าตากแดด
ประมาณอายุ19ก็คือต้องมาอีกทีแต่ว่าปีหน้าต้องพาน้องไบร์ทใหม่คนน้องไบร์ทก็ฝากไว้เหมือนกัน อันนั้นคือแสบสุด ใช่ป่ะแบม ไบร์ทนี่แสบสุด เดี๋ยวต้องพามาอีกทีปีหน้านี่ก็กำลังจะไปหาที่กินก๋วยเตี๋ยวกัน ตอนนี้หิวมากจะกินควายได้ทั้งตัวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงเที่ยงกว่าเนาะ ประมาณเที่ยงกว่าเพราะว่าเราเข้าไปเล่งเน่ยยี่ประมาณ11 โมง อันนี้ก็คือแบบ
หลอน้ำกล้วยมันจับ
ของข้างทางแบบรายล้อมมาก
แล้วก็ดูเจ้านู้นก่อนแล้วเราเดินแบบ
พี่น้องเขานะเวลาอยู่กันสองคนนี่คือแบบเขาจะเมาส์กันสนุกสนานเพลิดเพลินมาก
ใหญ่ด้วย
จะคุยแบบภาษาจีนชงเชงชงเชงชงเชงใส่กันอะเหมือนแบบว่ากำลังภายในอะฟันกระบี่ใส่กันชงเชงชงเชง ต้องมาฟังเวลาเขาคุยภาษาจีน speak Chinese กันคือแบบมันเวอร์ เออมาย้ายมานั่งนี่ดิตรงนั้นจะได้ให้อีกคนนึงเขา โล่งๆให้เขาโล่งๆมั่ง มาโต๊ะเขายังไม่โล่งเลย
รสชาติด้วย
แม่นี่ร้านเนี้ยที่เขาไปขายอยู่ตรงตอกที่หนูเคยไปกินใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
ใช่ปะอี
นะ
ร้านนี้เขาจะขายอยู่ตรงตอกใช่ปะ
ได้
ใช่ไหม
เขาก็แกกินตรงนี้บอก
จำอย่างอื่นไม่ได้จำได้ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวเขาอะ เอกลักษณ์สุด
หมดแล้ว
มีกล้วยกินได้หมดสิลูก
น้ำซุปเปลี่ยนไปน้ำซุปจืดลง
แม่กิน
หืม กินนี่เหรอ
แม่กินเลยหนูกินแล้ว
โบยอ่ะ จะแย่แล้วแม่
ฮะ
จะแย่แล้วเนี่ย โค้กจัดมาแน่นมาก
กินหายก็กินนิดเดียว
แม่แล้วอันสุดท้าย อันสุดท้ายหนูกินเองก็แหละ
เออตักมากินนะลูก
วิธีกินแบบสปอนเซอร์
ไม่ต้อง
สปอนเซอร์
ไม่ ไม่
ไม่ไม่ไม่เสร็จแล้ววิธีกินแบบ ไม่สปอนเซอร์ แบบไม่สปอนเซอร์
แม่ แม่ก็เห็นดีอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องไปเห็นไม่ได้สปอนเซอร์
เดี๋ยวสอนตัวได้ใคร
ช้อปปิ้งในเยาวราชต่อ แบมเคยเห็นป่ะแบม แบมเคยเห็นอะไรอย่างนี้ป่ะ
ซื้อโทรศัพท์ให้อาแต ที่มีดำๆเลยเห็นไหม พอเฮียซุงเลยแล้วเหมือนโทรศัพท์ ดาวเรือง
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ลูกปัด
กุ้งแห้งตัวเล็ก900ตัวใหญ่1,000
ไอ้ดอกๆอย่างนี้เขาเรียกดอกอะไรนะเขาพวงเลย
ไอ้นี่ลดไม่ได้เหรอจ๊ะ เอาทั้งโลไหมคะ
เอาสิ
950อ้วนไม่ได้เหรอ
ตรง
อีเอาใหม่อีพูดดิว่าตรงนี้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหล่งบวยเอีย
เหล่งบวยเอียะคือ
หางมังกร
หางมังกรมันคืออะไรนะตลาดอะไรนะ
ตลาดหางมังกร
ตลาดหางมังกร
หรือว่าตลาดใหม่
อ๋อตลาดใหม่
ไอ้ฝั่งนู้น
อีมาบ่อยมะเมื่อก่อนอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ
บ้านเหล่าโกเขาอยู่ข้างในเนี่ยอีมาเรื่อย
เออ เออ
มาทุกอาทิตย์มาทุกอาทิตย์
ก็คือถิ่นเราอยู่ตรงนี้
ถิ่นเรา สมัยก่อนเข้ามาน่ะไม่มีคนไทยพูดไทยหรอกพูดจีนหมด
<laughs> จริงเหรอ
ไปคิดดูที่ตั้งแต่อีน่ะ12
ว่า
13อ่ะ
เหรอ
ตอนนั้นจะอยู่ที่นี่นะ
อืม มีทุกอย่างเลยของในนี้
มีหมด
วิบัจจังไม่ใช่นี่บัจจัง
ของ นี่จีจัง
อ๋อหนูนึกว่าบัจจัง
นั่นแหละไม่ใช่หมูนะเป็นจังเจเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเหรอ เป็นของเจ
ใช่
อ๋อ
เขาเรียกจีจัง
อีจัง อันนี้ร้านขายยาจีน
โอ้แม่ซาลาเปาเขามี
ว่า
นี่ไอ้ งวงสูงขายพริกไทย
คนศูนย์ขายพริกไทย นี่ร้านขายพริกไทย
หนูไม่เคยมาเลยใช่ไหมสูง
เคยมาแต่ว่าแม่ไม่บอกอะไรเลย
อ๋อเหรอไปไหม
แม่บอกว่าให้มึงไปถามเอา
เอา
<laughs> ถึงนั้นยังไงวะให้ไปถามเอา
ถึงน้ำยังไงวะ งวงสูงขายพริกไทยไอ้นี่ได้เลยได้เนี่ยอยู่ในเนี้ย
อะไรเหรอบ้านอาโกเหรอ
บ้านเราโกอ่ะอยู่
อ๋อ เหรอ ร้านประจำอีแม่ค่ะ มาซื้อประจำมีทุกสิ่งให้เลือกสรร นี่เต็มเลย อันนี้พ่อค่ะเอาเปรี้ยว เอาเปรี้ยวดิ
กินดูเด็ก
ชิมแล้ว เปรี้ยวอร่อยม้า แม่ อันนี้แม่ซื้อหรือเขาแจกขยำขนาดนั้นอะ
มันไม่ได้ โล
อ๋อมันไม่ได้โล ซื้อเหมือนเขาแจกดูขยำใหญ่เลยดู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  โดนด่าอีกแล้วกู750อันนั้นด้วยหนึ่งถุง
มีคิดตังค์แล้ว
มันคืออะไรวะน่ะ
เห็ดหอม
เห็ดหอมซื้อเหมือนประหนึ่งว่าเขาแจก ประชดแม่ กำลังแบ่งสรรปันส่วนนะคะสมบัติพัสถานต่างๆก่อน
เอาไว้ก่อนก็ได้ เอาไว้ก่อนก็ได้
<laughs> สำหรับ One Walk with Aim นะคะ วันนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้แล้ว ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านแล้วจะพาน้องแบมกลับบ้านแล้ว ตอนนี้กำลังแบบจอแจกันมากเลยอยู่ข้างถนน เยาวราชตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์กลับบ้านแล้ว แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย